The Sims ครบรอบ 25 ปี มีอะไรเกิดขึ้นในช่วง 2 เดือนมกรากุมภาบ้าง และต้องระวังอะไรบ้าง ไปดูกันค่ะ อันดับแรกเลยคือวันนี้นะวันที่เมย์อัดนะคะ 15 ช่วงเที่ยงคืนตีหนึ่งเนี่ย patch เกมอัปเดตแล้ว สิ่งที่จะเข้ามาและเปลี่ยนแปลงนะคะ ให้ทุกคนอย่าเพิ่งทำอะไร เปิดอนุญาต mod ก่อน ก่อนเข้าเกม เพราะว่า patch เกมอัปเดตเนี่ยมันจะปิด mod ไว้ เปิดอนุญาต mod ก่อนเลยอันดับแรกก่อนเข้าเกม เปิดเสร็จแล้วออกเกมแล้วเข้ากลับมาใหม่ หลังจากนั้นค่ะ ให้ตรวจสอบเอา mod ออกก่อนนะคะ เอาพวก mod ออกก่อน ถ้าคิดจะเข้าเกมและเล่นต่อเอา mod ออกก่อน เพราะเดี๋ยวรายชื่อ mod เสีย เมย์จะขึ้นที่หน้าเพจอีกทีนึง ตามที่ปักหมุดเพจ What the Zuck Gaming นะคะ ต่อมาค่ะสิ่งที่เข้ามาแบบล่าสุดเลยคือUI แบบใหม่หน้าตาแบบใหม่นะคะ แบบใหม่แบบสับ เดี๋ยวแปะรูปให้ แล้วก็ renovate บ้านค่ะ renovate บ้านที่เป็นพื้นที่ NPC ต่างๆนะคะ ใน map Oasis แล้วก็ Newcrest นะคะ จะมี Oasis 4 หลัง Newcrest 4 หลัง ถ้าจำข้อมูลไม่ผิดนะคะ เป็นการ renovate ให้บ้านมันน่าอยู่และสวยงามขึ้น 16 บ้านเขา 17 บ้านเรานะคะ ก็คือช่วงเที่ยงคืนนี่แหละ เข้าวันที่ 17 แพ็ก kit จะจำหน่าย 3 ตัวพร้อมกันเลยนะคะ ก็เดี๋ยวตามดูได้ว่าชอบไม่ชอบตัวไหนนะคะ 3 แพ็ก kit พร้อมกันเลย มันมีเรื่องการปรับ Optimize นะคะ Optimize ก็คือเหมือนกับว่าเมาส์เนี่ยอาจจะมีการแกว่งแปลกๆ หรืออะไรที่เมย์เคยบ่นนะ เออ แล้วเพิ่งรู้ว่าเขาแก้ก็คือเหมือนประมาณว่ามันเกิดจากตัวเกมนะคะ เรื่องของการใช้เมาส์ปรับให้มันดีขึ้นนะคะจากก็คือแก้ปัญหานั่นเอง ก็เรื่องของการที่ย่อหน้าจอไม่ได้ พับจอไปที่อื่นอะไม่ได้ ตอนนี้แก้ไขแล้วสรุปว่าเป็นที่เกมจริงๆนะคะ จากที่เมย์เคยโพสต์ไว้ว่า patch เกมช่วงประมาณเดือน 9 มันมีปัญหาจริงๆนะคะ ก็เป็นที่เกมจริงด้วยนะ เมย์ดึงอันที่เด่นๆนะไทม์ไลน์ต่อไปก็คือวันที่ 4 กุมภาตีเป็นวันที่ 5 บ้านเรา วันที่ 4 กุมภาก็จะมี patch เกมอัปเดตใหญ่อีกรอบนึง มีไอเทมต่างๆ ที่อยู่ในเกมเนี่ยเข้ามาใหม่ในโหมดแต่งตัวโหมด CAS นะคะ โหมดแต่งตัวเข้ามาเต็มเลย ผ้าพันคอ ผม เสื้อผ้ารองเท้าอะไรเงี้ยเต็มไปหมดเลยนะคะหมวดเฟอร์นิเจอร์ก็จะมีการ recolor หรือเพิ่มสีให้มันดูละมุนมากขึ้น หน้าต่างหรือประตูเนี่ยใหม่ด้วย ลองไปจับดูในตัวอย่าง The Sim ช่อง The Sim แอปแดงนะคะ ก็จะมีอีเวนต์รับของฟรีนะคะ ก็เหมือนที่เราเล่นกันมา 2 อีเวนต์ เป็นอีเวนต์รับไอเทมฟรีก็จะมาด้วย อ่ะ อันนี้ก็ทุกคนก็เตรียมตัวเล่นได้เลย แน่นอนว่าในวันที่ 4 กุมภาเดือนหน้าเนี่ย เวลา patch เกมอัปเดต เราก็จะต้องทำการเขาเรียกว่าอะไรนะ เตรียมตัวเรื่อง mod เสียเหมือนเดิมนะคะ เพราะมันจะแยกกันแต่ละรอบมันจะ mod เสียไม่เหมือนกันแยกกันนะคะ อย่าลืมนะ ทุกครั้งที่ patch เกมอัปเดต เช็ค mod เสีย ดูรายชื่อหน้าเพจ What the Zuck Gaming นะคะ รายชื่อจะทยอยมาไม่ได้มาในทีเดียว การเช็ค mod เสียต้องติดตามรายชื่อแล้วก็รอลบไฟล์เก่าเพื่อโหลดไฟล์ใหม่ค่ะ ไม่งั้นจะทำให้เกมเพี้ยนได้เลยนะ ทุกคนที่เล่น mod เตรียมตัวด้วยนะคะคร่าวๆประมาณนี้อ่านไม่ครบทั้งหมดยังไงขออภัยให้ทุกคนไปตามในเว็บ ea.com ได้ เพราะเขาจะบอกเลยว่า patch เกมนี้มีอะไรบ้างสามารถใช้ Google Translate แปลทุกอย่างที่ขึ้นได้เผื่อมีตกหล่นตรงไหนนะคะติดตามกันเรื่อยๆนะคะ 2 เดือนนี้บอกเลยว่าสุดเซอร์ไพรส์มากๆ ไปกัน